แต่ว่ามีอีกหนึ่งกิจกรรม
ครับ
กีฬาที่สำคัญค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ซ้อมใหญ่พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติและกีฬาอาวุโสแห่งชาติคัดเลือกภาคซีค่ะ
ครับ ครับ
เรียกว่านี่ค่ะที่สนามกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีกิจกรรมซ้อมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 คัดเลือกภาคซีค่ะหรือว่าเมืองรอยเกาะเกมโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ให้เป็นเจ้าภาพการจัดแข่งขันกีฬาครั้งนี้ซึ่งจะมีพิธีเปิดจริงในวันที่ 9 คือต่อเช้าเลยนะวันหัสที่
ครับผม
9 ส่วนการแข่งขันครั้งนี้ก็จะจัดระหว่างวันที่ 9 ถึง 27 พฤศจิกายนเพื่อคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนภาคซีเข้ารวมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในวันที่ 21 ถึง 31 มีนาคมปี 67 ปีหน้านู้ค่ะที่เป็นราชบุรีเกมและก็กีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 เมืององเกมวันที่ 19 ถึง 26 เมษายนปี 67 ที่ราชบุรีต่อไปในปีหน้าค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็คือมาแข่งเพื่อคัดเลือกก่อนค่ะ
ครับผมสำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือกภาคเซเมืองรอยกอเกมหุ่นนี้นะครับจัดขึ้นภายใต้คำขวัญว่ามิตรภาพเมืองคนดีสามัคคีมีน้ำใจนอกจากจะเผื่อคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนจาก 14 จังหวัดภาคใต้แล้วนะครับยังเป็นการส่งเสริมการพัฒนากีฬาระดับชาติในจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้มีศักยภาพสูงขึ้นและก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้สู่ผู้ประกอบการในพื้นที่โดยวันนี้นะครับกระตุ้นปันปลือก็คือมีนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่นะครับเข้ามาในพื้นที่นี้ไม่น้อยว่า 10,000 คนเลยนะครับไล่ปันปือติดตามนะมีทั้งเสียงข้องถันซ่อซ่อสุราษฎร์เขตหนึ่งแล้วก็ถันพ่ออกกทสุราษฎร์ธานีไปฟังกันครับ
ค่ะ
ผู้ติดตามทั้งหมด 14 จังหวัดของภาคใต้ค่ะ ซึ่งเป็นงานอลังการยิ่งใหญ่ วันนี้เป็นพิธีซ้อมนะคะ ถ้าพิธีจริงค่ะ ยิ่งใหญ่กว่าขนาดนี้ค่ะ ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาค่ะ ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติของเราทุกท่านค่ะ เพื่อมาชมนักกีฬาของเราแล้วก็มาเที่ยวงานในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้ทางโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดและโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีมาซ้อมในพิธีเปิดการแข่งขัน ซึ่งเราจะมีการพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 ในเวลา 13 นาฬิกาค่ะ จะเชิญชวนพี่น้องทุกคนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมมาชมมาเชียร์นักกีฬาจาก 14 จังหวัดภาคใต้ค่ะ
ซักซ้อมพร้อมเพรียงกันแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะไปแลพิธีเปิดไปกัน
อืม ต่อเช้า
ต่อเช้าแล้ว
ใช่ค่ะ
วันไหนนะวันไหนนะ
วันที่ 9
วันที่9ต่อเช้านะครับเทสนามกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ